สอบคดีตัดไม้พะยูงที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันบ้างนะครับตอนนี้พบว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ซึ่งปปช.กาฬสินธุ์อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ ใบเสร็จรับเงินซื้อขายไม้พะยูง ยี่สิบสอง ต้นราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในโรงเรียนคำไฮวิทยาตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ถูกตั้งข้อสังเกตนะครับว่าราคาซื้อขายกันมันต่ำกว่าราคาประเมินหลายสิบเท่าทำให้อธิบดีกรมป่าไม้มีคำสั่งย้ายผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดกาฬสินธุ์ไปช่วยราชการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เจ็ดขอนแก่นก่อนครับแล้วก็มีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงว่าได้ทำตามระเบียบและมีการเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่ การซื้อขายไม้ในโรงเรียนคำไฮวิทยาทำให้เห็นกระบวนการการใช้ช่องว่างทางกฎหมายเพื่อตัดไม้ในที่ดินราชพัสดุครับเริ่มจากโรงเรียนนัดประชุมผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อประชาคมขอมติให้ตัดไม้โดยอ้างถึงความปลอดภัยของนักเรียนครับจากนั้นก็ติดต่อธนารักษ์ลงพื้นที่สำรวจไม้พะยูง ต่อมาคณะกรรมการประเมินราคาไม้จากศูนย์ป่าไม้จังหวัดกาฬสินธุ์ลงพื้นที่ประเมินราคานะครับเมื่อได้ราคาก็ติดต่อนายทุนให้เข้ามาซื้อไม้ตามราคาที่กำหนดแล้วก็ขนย้ายออกจากพื้นที่ครับ
ดำเนินการขั้นเด็ดขาดสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับที่มีพฤติกรรม ในการกระทำผิด เราจะไม่ไม่เลี้ยงนะฮะเราจะไม่เลี้ยงนะครับผิดก็คือต้องได้รับโทษและต้องโทษรับโทษหนักกว่าบุคคลทั่วไปเนื่องจากเป็นเจ้าที่ของรัฐเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลอยู่แล้วกลับไปทำผิดเสียเองเนี่ยเราก็รับไม่ได้นะเราเสียใจนะเราเสียใจที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเรื่องเหล่านี้ทางกระทรวงทรัพย์เอง ไม่ปล่อยให้ให้เรื่องเหล่านี้ผ่านไปเราเอาจริงเอาจัง
ในรอบหนึ่งเดือนมานี้พบคดีตัดไม้พยุงในจังหวัดกาฬสินธุ์มากกว่า ห้า คดีนะคะ พบเจ้าหน้าที่ของรัฐ แปด คนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง มีทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชน เบื้องต้นพนักงานสอบสวนส่งสำนวนไปยังปปช.จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อพิจารณาลงโทษความผิดทางอาญา มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือถือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตค่ะ
ขณะที่สสเพื่อไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ได้ยื่นเสนอยติด่วนเรื่องปัญหาการลักลอบตัดไม้ในสถานที่ราชการต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหานะครับก่อนจะส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหานี้ต่อไปครับ